ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับผมป้าป่าชีโดนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Call of Duty วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดซอมบี้ กลางคืนนะผมที่ไม่ใช่ซอมบี้มันไม่ใช่โหมดซอมบี้สิมันเป็นโหมดอะไรวะผมขอนึกแป๊บนึงนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือโหมดอะไรแต่มันคล้ายๆโหมดซอมบี้นะฉะนั้นมาเริ่มกันเลย โอเคนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเข้าไปลุยกันเลย นะครับ ว้าวดูเหมือน จะเล่นน่าจะเล่นง่ายอยู่นะ ผมว่าจะเล่นง่ายอยู่แหละถ้าไม่มีแบบอะไรมาทำให้เราผิดพลาดนะครับ หรืออาจจะมีแบบ ซอมบี้แบบขโยงมาเลย ว้าวโอ้มี Night Vision ด้วยผมชอบเลยอะไรที่มี Night Vision เท่จัง Night Vision โอเคเริ่มลาดตระเวนได้ โอ้ เดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะครับว่าผมจะได้เป็นอะไรกันแน่จะได้เป็น hunter หรือว่าเป็นทหารนะครับผมมาดูกัน เรียบร้อยครับ เป็นปีศาจนะครับผมจังหวะนี้ วิ่งเลยครับพี่วิ่ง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 เฉาะคนนั่นดีกว่าครับจังหวะนี้ วิ่ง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 เข้าไป วิ่งเข้าไปฟันเธอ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  อู้เกือบแล้วเยี่ยมสวย ไปฟันเธอวิ่งเข้าไปฟันเธอ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เหลืออีก6ว่ะ เฮ้ยมึงทักกูเหรอโดนซะไอ้น้อง เก่าแม่งเก่ากินกันเหลาไม่ยอมจ่ายซะ อย่าคิดว่าแน่ ถ้ายังไม่ได้เกิด พูดอะไรเนี่ยมั่วหมดเลย <laughs> โอเค เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ หนีไปไหนบักกล้วยเอ้ยเสร็จกูละมึง โอเคนะผมเดี๋ยวมาหากันต่อเลย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนเหลืออีก4คน อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเนี่ย4คนเนี่ย ไอ้คนนี้ไม่ใช่ว่ามันซุ่มเหรอ มันซุ่มแถวนี้ได้นะ4คนเนี่ย ไม่นั้นมันก็รวมตัวกันไว้อะแล้วแบบก็ดักยิง แบบหลังชนฝา เหมือนในหนังแอคชั่น ผมไม่เห็นตัวเลยนะ แต่เพื่อนเรียงไว้แล้ว นั่นไง
Alerted a survivor.
เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งเหลืออีกสอง เฮ้ยมันเก่งอย่าง
Last survivor.
เฮ้ยอะไรวะแต่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยตรงไหนวะ เหลืออีกหนึ่ง นี่เจอแล้วเสร็จละมึง โอเคเก็บไปอีกหนึ่ง มาดูกันได้ MVP โอ้ ชุบชุบ ชูวับ ปางสุดท้ายเลยอ่ะโคตรเท่ ว่าผมได้เอ็มแน่นอนเลย ผมมั่นใจ ในฝีมือของผมนะครับ ฝีมืออันแข็งแกร่ง ทนทาน แล้วก็ดุดันไม่เกรงใจใคร โอ้ว้าว เวลอัปเกรดชึบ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 โอเคปืนผมผ่านไปอีกเวลหนึ่ง ปืนเวล9แล้วโอเคของแต่งเพิ่มแล้ว โอเคเดี๋ยวมาเล่นอีกรอบนึงนะครับผม ดูซิว่ารอบนี้จะได้เป็นปีศาจหรือว่าฝ่ายมันกันต่อนะครับ ผมว่าผมอยากเป็นอะไรก็ได้นะแต่ผมไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วว่าถ้าเป็นฝ่ายปีศาจจริงเหมือนกันผมจะได้ไล่ฟันแม่งเรียงตัวเลยอะ แบบไล่ฟันทุกคนเลยอะที่เข้ามา ฝ่ายปีศาจโกงนะ ฟันได้เดียวตายเลย แต่ฝ่ายมนุษย์ถ้ายิงไม่ดีเกินนั่นแหละ ก็เป็นอาหารของเขาไป อาหารของพวกผมไม่แหละอร่อยมากเลย ว้า จริงๆโหมดนี้มันน่าจะ อยากให้มันให้รู้สิผมอยากให้มีเนื้อเรื่องนะแบบเหมือนในคอมอะ เรื่องของเกมเนี่ยแบบ ในคอมที่โมบายมีเนื้อเรื่องของในคอมอะโอ้สุดยอด อาจจะมันอยู่นะผมอะใครจะรู้ล่ะ เกมนี้ก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีในการจบ เพราะมันมี10 กว่าคนอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มหากันเลยนะครับผมไปดูกันว่าผมจะได้เป็นอะไรกันแน่ รอบนี้ อาจจะได้เป็น ไม่ คนก็ปีศาจเจอหาแก้เพื่อนไปก่อน ได้ยิงมันเร็ว โอ้ตาย อ๋อผมต้องยิงคนก่อนเหรอ
Murdered a survivor.
อ๋อเก็ตละผมต้องยิงคนก่อนถึงกลายเป็น hunter ได้ ไม่ใช่จะกลายเป็นอสูรได้ อสูรกายก็มีหัวใจ ตายซะแกจะฆ่าแก ยา ฆ่าแกหนีไปไหน โอเคเก็บไปอีกหนึ่งเหลืออีก7เฮ้ยมึงยิงเหรอเรียบร้อยอร่อยเลยวันนี้ เต็มคาราเบลเลย คิดว่าแน่ ถ้าไม่เก่งมาแต่เกิดไอ้น้อง เฮ้ยเฮ้ยไปไหนพี่ไปไหนพี่ไปไหนพี่ไปไหน พี่ไปไหนครับพี่ไปไหนพี่ไปไหนพี่ไปไหนเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอยู่นี่วะไม่ใช่นี่มันเพื่อนนี่วะ เห็นหัวมึงแล้วโดนกูแน่ โดนแน่โดนแน่โดนแน่ เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งเหลือคนสุดท้ายแล้ว อยู่ไหนวะ เหมือนฝ่ายคนแบบมาโดนย่ำยีอ่ะคิดสภาพดิ แม่งโกงชิบหายเลย ไอ้โหมดนี้ทำเป็นแบบเป็นโหมดแคมเปญมากกว่านะแบบ คือแบบมันไม่ต้องกลายร่างไงแบบมาลุมยิงกันอ่ะ ทำแบบเป็นเรื่องคล้ายๆของซอมบี้อ่ะมันจะมา ตายตายตายกูตายแน่เลยตอนนี้ เฮ้ยมันเก่งจังวะ ว่า เพื่อนเก็บคิวสุดท้าย โอเค เพื่อนก็ถือว่าเก่งนะ ใช้ได้ มีฝีมือร้ายลายมือดี นั้นโอเคผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอโทษนะที่ผมได้แค่2ตาเพราะผมมันรู้สึกว่าไม่หรอกมันน่าเบื่อแบบคือมันไม่มีอะไรทำอ่ะมัน
Just another day.
จะไม่รู้สึกไม่จำเจแบบยังไงอ่ะคือมันเล่นเกมแบบ คือฝ่ายปีศาจแม่งโกงไงแบบมันแบบไม่เหมือนฝ่ายนู้นแบบมัน ฝ่ายปีศาจแม่งโกงชิบหายเลยดูเดี๋ยวผมฟันฟันฟันเอาฟันเอามันก็กลายร่างนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชอบคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมในคลิปต่อไปด้วยวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องชาวไทย Ford Ranger Edition โฉมใหม่